แม่ไปค้ำประกันเงินกู้ให้พี่แจงเหรอ500,000น้อยอีพวกเนรคุณแม่ฉันอุตส่าห์เซ็นค้ำประกันให้ทำไมพวกแกปล่อยให้อีพวกนั้นมายึดบ้านฉัน
ก็แม่ก็อยากมาค้ำประกันให้ทำไมล่ะโง่เองนี่
แก พูดอย่างนี้มันน่าตบให้เลือดกบปาก
เอาเป็นอะไรอีกล่ะ
ก็เงิน500,000น่ะที่เราจะกู้กันนะแม่ แม่ก็เซ็นให้หนูแล้วอ่ะเอกสารหนูอ่ะหนูก็ส่งไปหมดแล้ว มันยังให้หนูอ่ะหาคนค้ำให้อีก
เอ้า ยังไม่ผ่านอีกเหรอ หาคนค้ำ อ่านคำได้ไหมอ่ะ
ถ้าพี่อ่านค้ำได้อ่ะหนูไม่มานั่งกุ้มแบบนี้หรอก แม่ช่วยหนูคิดหน่อยนะ คนที่ค้ำให้เราได้อ่ะคนที่ไม่มีภาระไม่มีหนี้สินแล้วก็มีที่ดินนะแม่ แม่ช่วยหนูคิดหน่อยนะมีใครบ้างอะแม่
ไม่มีหนี้ มีที่ดิน เฮ้ย ป้าสร้อยไง
ป้าสร้อยป้าสร้อยไหนอะแม่
ป้าของแม่อะ เขาค้ำให้แน่นอน
อ๋อ ยายสร้อยอะนะ
เออใช่เขาเป็นป้าแม่ แม่ไปขอได้
ได้จริงนะแม่เขาจะค้ำให้เรานะ
ได้สิ ค้ำสิ
งั้นแม่ไปให้หนูเลยไปเลยไปเลยไปเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปขอให้แกไปเอาเอกสารมาให้แม่เลย
ได้เลยค่ะแม่
ป้า
อ้าวน้องแจง
ป้าอยู่บ้านพอดีเลยป้า
มีอะไรป่ะ
ฉันมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือป้าหน่อยอ่ะ
อะไรหรอ
กีวีลูกฉันนะป้า มันจะไปลงทุนทำธุรกิจอ่ะ มันต้องใช้เงิน500,000นะป้า ฉันนะเซ็นทุกอย่างให้มันหมดละ แต่มันขาดคนค้ำประกันนะป้า ป้าค้ำให้ฉันหน่อยนะถ้ากีวีอ่ะ มันคืนทุนอ่ะมันบอกมันคืนทุนภายในปีเดียวเลยนะป้าถ้ามันคืนทุนอ่ะฉันจะรีบเอามาคืนป้าเลย
หูย ไม่เอาหรอกเงินตั้ง500,000ป้าจะเอาอะไรไปค้ำเขาเล่า
ป้า มันไม่ต้องใช้อะไรค้ำเลยนะป้า เนี่ย ถ้าป้าไม่ช่วยฉันอะ ฉันก็ไม่รู้จะ ขอใครช่วยแล้วป้าถือว่าฉันไหว้นะป้าฉันไหว้แล้วป้า
โอ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพอพอพอหยุดก่อนหยุดก่อน
ป้าช่วยฉันหน่อยนะ
อ่ะค้ำก็ค้ำ แล้วถ้ามีเงินนะต้องรีบเอาไปคืนเขานะ
ได้เลยป้าอันนี้นี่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 ป้าป้าป้า ป้านี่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 ป้าเซ็นตรงนี้ป้าเซ็นตรงนี้ป้าเซ็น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 ตรงนี้เลยเซ็นตรงนี้เลยหนูคืนแน่เลย
แล้วอย่าทำให้ป้าเดือดร้อนนะ
ไม่เดือดร้อนเลยป้านี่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 ป้าเซ็นเซ็น เนี่ยป้าไม่ต้องอ่านเซ็นเลยเซ็นเลยไม่มีอะไรเลยป้าค้ำอย่างเดียว เฮ้ ป้า ป้า หนูขอบคุณป้ามากเลยนะคะเดี๋ยวหนูกลับเอาให้ไปให้กีวี่มันก่อนนะป้านะ
อืม
อ้าว จดหมายฉันนี่ กีวี่ กีวี่กันมานี่สิ
อะไรอะไรกับแม่
นี่ เงินน่ะที่แกไปกู้500,000น่ะเนี่ยเขาทวงมาแล้วแล้วฉันน่ะจะเอาที่ไหนไปคืนเขาแล้วเนี่ยเขาบอกนะถ้าไม่คืนน่ะเขาจะมายึดบ้าน แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะกีวี่ เฮ้ยนี่
โอ๊ยแม่ แม่ก็อย่าเพิ่งโวยวายสิเขายังไม่ยึดซะหน่อย
อุ้ยนี่ฉันไม่น่าเชื่อแกเลยนะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งโวยวายนะ แม่ แม่เอางี้ฉันอะมีแผนให้แม่แล้ว เราอะก็โอนชื่อบ้านชื่อรถของเราอะเป็นชื่อพี่อั๋นไง ทำเป็นเหมือนว่าขายอะแต่เราไม่ได้ขายจริงแค่เนี้ยเราก็ไม่โดนยึดแล้ว แม่ แม่เชื่อหนูนะแม่ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
แต่มันจะดีเหรอกีวี่
โอ๊ยดีสิแม่ ดีแน่นอนแม่เชื่อหนูพี่อั๋นน่ะผัวหนูอ่ะมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่บ้านเราทุกวันเนี้ยแม่ น่ะ ใจเย็นๆนะแม่แล้ววันพรุ่งนี้แม่ก็ไปจัดการเรื่องเนี้ยให้มันเรียบร้อย แค่นี้เองนะคะแม่
เออ
แม่น่ารักจริงๆเลย
ไม่ต้องไปกู้เลยแล้วนะ
อุ๊ย ยึดบ้าน ยึดบ้านแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย แจง ไหนบอกจะไม่ให้ป้าเดือดร้อนไง แจง แจง ออกมาหาป้าหน่อย อยู่ในบ้านหรือเปล่า
เรียกอะไรนักหนาเนี่ย
เขาจะมายึดบ้านป้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยป้าสร้อยป้าสร้อยป้าสร้อยมา
นายแจ้งบอกว่าจะรับผิดชอบไง
ดูสิ
แล้วป้าจะทำยังไงดีอะแจง เขาจะมายึดบ้านป้า ทำไมเขามายึดบ้านแจงล่ะ
เฮ้ย ใครมาเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย
ป้าไม่ได้เป็นคนกู้สักหน่อยอะ
แม่
ออกมาหาป้าหน่อย
แม่ไล่เขาไปสิ
แจง
เสียงดังจริงๆเลยอะ
น่ารำคาญอ่ะ
แจง ออกมาหาป้าเถอะ
คุณไปดูสิ ว่าใคร
โอ๊ยขี้เกียจนะ
ไหนบอกว่าจะไม่ทำให้ป้าเดือดร้อนไง
ไป
เขาจะมายึดบ้านป้าแล้วอ่ะ
บ้า
โอ๊ยแม่
กีวี
อะไรกันนักหนาเนี่ย
เงียบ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 ป้าสร้อยมาอดทนแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวป้าสร้อยก็กลับแล้ว
มาหาป้าหน่อย
โอ๊ยป้าซอยแล้วมันทำไมล่ะแม่
กีวี จะเปิดทำไมแกจะเปิดทำไมนี่แป๊บเดียวอดทนอดทนอดทน
โอ๊ย
แล้วป้าจะไปอยู่ที่ไหน
ไม่ทนอะไรแล้วเนี่ยแม่
โอ้ยกีวี ปัดนี่ไปมานี่
อะไรอยู่แม่เนี่ย
มานี่ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเข้ามาก็โดนด่ากันทั้งบ้านหรอก
ด่าหนูจะด่ากลับให้
ทำกับป้าอย่างนี้นะแจง
แม่ แม่ไปเนาะ
แจง ไม่ทำกับป้าอย่างนี้อ่ะ ป้าจะไปอยู่ที่ไหนอะ
แม่ แม่เป็นอะไร แม่เป็นอะไร มานั่งก่อนแม่แม่เป็นอะไร
เราจะไม่มีบ้านอยู่แล้วอะลูก เขาจะมายึดบ้านเราแล้ว
เดี๋ยวนะแม่ใจเย็นๆนะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยแม่ ทำไมเขาเขียนว่าจะมายึดบ้านเราล่ะแม่ แม่ไปค้ำประกันเงินกู้ให้พี่แจงเหรอ500,000แม่ แล้วทำไมเขาจะมายึดบ้านเราล่ะทำไมเขาไม่ไปยึดบ้านพี่แจงอะ
แม่ก็ไม่รู้ แม่ไปคุยกับแจง แจงมันก็ไม่ยอมออกมาคุยกับแม่ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะลูก
แม่ แม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆ ไม่เป็นไรนะแม่ ฉันจะจัดการเองแม่อยู่นี่แหละ ไป อยู่ไหนวะอีพวกเลว พี่แจง พี่แจง ออกมาคุยให้มันรู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะออกมาฉันรู้นะว่าพี่อยู่ข้างในแต่พี่ไม่ออกมาฉันจะปีนเข้ามาจริงๆด้วย
ก็เข้ามาสิ เข้ามาเลย
น้อยอีพวกเนรคุณแม่ฉันอุตส่าห์เซ็นค้ำประกันให้ทำไมพวกแกปล่อยให้อีพวกนั้นมายึดบ้านฉัน
ก็แม่แกอยากมาค้ำประกันให้ทำไมล่ะ โง่เองนี่
นี่แก พูดอย่างนี้มันน่าตบให้เลือดกบปากบ้านพวกแกก็มีอ่ะทำไมไม่ให้อีพวกนั้นมายึดบ้านฉันทำไมอีพวกเลวพวกแกนี่มันเลวทั้งแม่ทั้งลูกจริงๆเลวมากเลย ไปไปไป อีพวกบ้า
อีหน้าโง่ คนโง่ก็ต้องเป็นเหยื่อของคนฉลาดแบบนี้แหละ พวกฉันอะโอนทุกอย่างเป็นชื่ออันไว้หมดแล้ว แล้วกีวีกับอันน่ะก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แกจะเรียกร้องอะไรตามกฎหมายไม่ได้หรอกโง่ไป
แล้วแกกับแม่แกก็ไม่ต้องเสนอหน้ามาเหยียบที่นี่อีกนะ ไม่ต้อนรับ ถ้ามาแล้วก็ฉันจะแจ้งตำรวจจับให้
ไปกีวีเข้าบ้าน
ถ้าเข้ามานะฉันจะแจ้งตำรวจให้
เอาคืนไปเอาคืนไป พวกบ้า ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากแล้วอย่าลืมมาเอาคืนนะคะ บาย
อีพวกบ้า
ปี มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ้าวพี่อั๋นจะไปทำงานแล้วเหรอจ๊ะ อ๋อพอดีว่าฉันมาเก็บมะขามจะเอาไปกินกับน้ำพริกน่ะ มะขามฉันแซ่บนะ พี่อยากกินไหม
แซ่บจริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงสิจ๊ะ พี่จะเอาไปชิมสักหน่อยไหมจ๊ะแล้วถ้าพี่ติดใจ ก็กลับมาเอา ที่ฉันได้นะ พี่อั๋น บีว่าเราเลิกทำแบบนี้กันเถอะบีว่ามันไม่ดีหรอกนะ
ทำไมล่ะ พี่จริงใจกับบีนะ
บีก็อยากใช้ชีวิตกับพี่นะแต่บ้านบีก็ไม่มีรถบีก็ไม่มีใครที่ไหนเขาอยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกับบีล่ะ
โธ่บี อย่าน้อยใจไปเลยนะ เอาแบบนี้ไหม พี่มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง พอเราแต่งงาน จดทะเบียนกันเสร็จอะ พี่จะยกบ้านหลังนั้นให้บี ดีไหม
บีจะเชื่อได้ยังไงอ่ะ พี่ก็บอกให้บีรอรอรอบีไปคบกับคนอื่นดีกว่าไหมอ่ะ
นี่บี อย่าทำแบบนั้นเลยนะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ไปโอนบ้านให้บีก่อนเลย บีจะได้เชื่อใจพี่ ดีไหมจ๊ะ
จะดีเหรอพี่อั๋น ยังไงบีขอบคุณพี่อั๋นนะ บีรักพี่อั๋นที่สุดเลย
เอ้า นี่แกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง ออกไปเลยนะ
เชิญพวกแก ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
บ้านแกที่ไหน นี่มันบ้านฉัน ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าแกเข้ามาในบ้านฉันอีกทีอ่ะ ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไป
ใครกันแน่ที่ฉันต้องออกไป แกแหกตาดูนี่
เฮ้ย นี่ บ้านฉันอะกลายเป็นชื่อแกได้ยังไงเนี่ย
มันจะเป็นชื่อฉันได้ยังไงมันไม่สำคัญหรอกนะ <laughs> แต่ตอนเนี้ย บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของฉัน และที่สำคัญนะ ฉันกำลังจะขายบ้านหลังเนี้ยให้เมียตำรวจ ฉันให้เวลาพวกแกแค่3 วัน ถ้าพวกแกยังไม่ย้ายออกไป ฉันเนี่ยแหละจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแก
นี่มันอะไรกันอะ แกมาที่นี่ได้ยังไง
กิวี่
แม่
กิวี่บ้านเราอะเป็นชื่อมันแล้วอะ
บี
พี่อันนี่มันอะไรกันเนี่ย
พวกแกไปเคลียร์กันเองนะ อ่ะ แล้วก็รีบเก็บของออกไปซะก่อนที่เจ้าของบ้านคนใหม่เขาจะมาจัดการ
บี ไหนบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันไง
อยู่ด้วยกันเหรอ
ฉันไม่มาอยู่ให้โง่หรอกนะ ถ้าฉันขายบ้านหลังนี้ได้เมื่อไหร่ ฉันจะพาแม่ของฉันไปอยู่ที่อื่นที่มันสุขสบายกว่านี้
บีนี่แกหลอกฉันเหรอ
เฮ้ยพี่อันไอ้เลวไอ้ชั่ว
เป็นไงล่ะ คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด รู้จักไหมตาต่อตาฟันต่อฟัน พวกแกรวมหัวกันหลอกให้แม่ฉันค้ำประกันเงินกู้ จนเขามายึดบ้านฉัน ฉันกับแม่แทบไม่มีที่ซุกหัวนอน ตอนเนี้ยพวกแกโดนบ้าง รู้สึกยังไงล่ะ
บี บี บีคืนบ้านให้พี่เลยนะพี่ไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอะ
แม่
นี่พี่มาอ้อนวอนฉันเหรอพี่แจง ตอนที่ฉันกับแม่มาอ้อนวอน พี่สงสารฉันบ้างไหม พี่ฉีดน้ำไล่ฉันอย่างกับหมูกับหมา ฉันไม่ใช่นางเอกละครนะที่จะมายอมทุกอย่าง พอเถอะเอาเป็นว่าฉันให้เวลาพวกแกแค่3 วัน ถ้าพวกแกยังไม่ออกไป ฉันเนี่ยแหละ จะกลับมาไล่พวกแก
บีอย่าเพิ่งไป บีเอาบ้านมาคืนพี่ก่อน